อืม
ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีค่ะ แต่ว่าเขามีแฟนบอลดี
อืม
กำลังใจดีค่ะ ร้านหมูกระทะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเตรียมให้ลูกค้ากินฟรีในวันอาทิตย์นี้ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์
ครับ อืม
เอฟ เอ คัพได้
เออ นะครับ
อ่า
ก็จะให้กินฟรีตั้งแต่ สี่โมงครึ่งช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชื่อว่าคุณแบงค์อายุ สามสิบแปด ปีเนี่ย เป็นผู้บริหารร้านมันนัวหมูกระทะบุฟเฟ่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
นี่
คือเขาได้เดินประชาสัมพันธ์กับลูกค้าที่มาใช้บริการ
นี่ใส่เสื้อแมนยูด้วย
ใช่นี่คนนี้ค่ะ ใส่เสื้อแมนยู เสื้อสีแดงคนนี้เลย ว่ากิจกรรมของทางร้านเนี่ยจะจัดขึ้นเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
ครับ
โดยที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้กินฟรีในวันอาทิตย์นี้ถ้าหากว่าคืนวันเสาร์เนี่ยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็คว้าแชมป์ถ้วย
อือหือ ครับ
เอฟ เอ คัพในคืนวันเสาร์ได้
เออ นะครับก็มีข้อแม้นะครับ
อ่า
คนที่จะมากินต้องใส่เสื้อแมนยูมาด้วย
ค่ะ
และรับเฉพาะรับจำกัดจำนวน หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้นเริ่มตั้งแต่ช่วง
ก็คือ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
มารอได้เลย ถ้าสมมติว่าคืนวันเสาร์เนี่ยชนะปุ๊บ
อ่า
วันอาทิตย์นะคะ สี่โมงครึ่งก่อน สี่โมงครึ่ง standby รอใส่เสื้อแมนยูมา หนึ่งร้อยคนแรกทานฟรีเลย
ครับ เขาบอกมีเมนูพิเศษนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชิมก็คือลาบเป็ด
เออ
เน้นมีเน้นด้วยนะ
เน้นว่าลาบเป็ด แต่ว่าคือเขาแข่งกันแมนซีกับแมนยูเนาะ แต่ว่าอยากกินลาบเป็ด
เออ นะ ครับ
อาจจะเป็นเมนูโปรดของเจ้าของร้าน
นะก็ถือว่าเดี๋ยวส่งข่าวนี้ไปให้ทางฝั่งแมนยูได้ได้ดูนะครับที่อังกฤษนะ
<laughs>
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจหน่อยดิเราได้ว่าอาทิตย์นี้แฟนแมนยูจะได้กินฟรีหรือเปล่านะครับหมูกระทะที่ขอนแก่นนะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็เป็น เป็นสีสันนะคะ ให้ทางแฟนของทีมปีศาจแดงเนี่ย
เออ
ได้ลุ้นกันสนุกสนานละกัน คือเป็นโอกาสสุดท้ายละ ถ้วยสุดท้ายแชมป์สุดท้าย
อืม
แล้วก็ลุ้นไปถ้วยยุโรปในปีหน้าไงเอาเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ครับ เออก็ถ้าถ้าไม่ได้แชมป์จริงก็ถือว่าจัดเลี้ยงต่อก็ได้ครับ ถือว่าอำลาพวกนักเตะอย่างพวกราฟาเอลวารานนะเอาตอนนี้มาเชลหรือรวมทั้งอาจจะเป็นเอริกเทนฮากด้วย
ค่ะ อาจจะเป็นการอำลาผู้จัดการด้วย
นะนะครับก็ถือว่าเป็นกระแสที่แฟนแมนยูนี่ก็คือด้วยความดูจากชื่อชั้นแล้วแมนซิตี้ก็ดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ เอฟ เอ คัพบอลถ้วยเดียวแล้วก็คอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นรายการสำหรับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ค่ะ
ถ้ามาฆ่ายักษ์ในนัดชิงได้เนี่ยจะสุดยอดมากนะ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในวงการฟุตบอลแล้วก็การเชียร์ไอให้สนุกแบบนี้แหละค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะแข่งขันกันสนุกสนานค่ะ
ครับ ใช่นะครับ